47นี่ตัว
ซื้อยังค่ะ
แม่นบ่
เออ จะเป็นเน้น
เดี๋ยว
ได้ค่ะได้
ใช่อีก
ไปเอาหนังสือ
เน้นอยู่กัน
ไปแล้ว
ค่ะ
เอาหนังสือพ่อไปแล้วบ่ เบิ่งเรียบร้อยแล้วบ่
เบิ่งแล้ว
ได้ค่ะได้ซื้อยังค่ะ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เอาลง
เออเอาไว้ก่อน
มันสิมาแต่ใดก็บ่ หนูดิ
บ่
มันจะได้จังซั่นเนาะ ถ้ามันบ่เข้าก็แล้วไปแล้วเลข
โอเคโอเค
มันเข้ามันก็เข้านั่นแหละ
ค่ะ เอาอัน
เมี่ยงคนก็ไปกรุงเทพก็ไปล่ะงาน
เอากลางคืนหนึ่งบ่
น้องบวชมันมาเบิดประเทศเอาไปเบิดหรอก
เอาตัวใดไปพ่อ
ก็ซุ่มให้ไปนี่เขา
โอเค เป็นชุดเนาะ
ซุ่มชุดที่ให้ไปบ่
ซุ่มพากันซื้อหลายแล้ว
แสดงว่าซื้อกันหลายแล้วตัวนี้
ได้ค่ะได้
เขาก็เห็นอยู่เนาะ เขาก็ว่าโทรศัพท์อยู่เนาะเขาก็ว่าห้วย
ไปร้านค้า
พ่อใหญ่บอกเลขที่ว่าท่านมันบอกคือดอก
ส่งเดี๋ยวให้แอดมินส่งให้ที่อื่นค่ะ
บ่
คือเขาคักแต่อีพ่อมันก็ว่าเขาท่านเขา
โอ้ย
ก็บ่ได้แล้วว่าท่านเจ็ด
ไปทางเนาะ
ก็เข้าแล้วเนาะ 09ตรงๆวันนี้
มันก็เป็น 74เนาะ47มันก็เป็น72เนาะ เขาบ่ได้ตัวหลักศูนย์นี่บาทมันว่าล่ะ แต่ละของก็ถือ 8,000 นึงเนาะ
บ่
เอาหรอบ่ให้หรอยังครับ
เอา
เอาเลยครับ
เอาเลยครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุยสนทนากันไป
นะมาเจอกันแล้วครับ
นำ เพราะว่า
ได้มันแต่ใส่ซั่นดอกเลขมันของเฮาบ่อยากถามบางที
แหนมดูมันเก่งว่าก่อนเราเลขงวดเมื่อกี้เขาขึ้นเด่น47ค่ะแก เนาะ
47กับ0เด้ก็0 06 07 09
แมนแมนเข่า06 พออยู่
มันก็ไปเข้า 09เขาตัวรอง
09
สวัสดี FC
ตัว
เส้นให้นะครับวันนี้
06 07มันบ่เข้า
ค่ะ
แม่นว่าซั่น
รัฐบาลไทย
น่าอยู่จัก
ก็ที่หนูว่า2กับ4ดิ
เมื่อฟ้ากันได้คะแนนนี่03ตัวเดียวเนาะ
เขาเลยไปใส่
ไทยของไทย
แมน งวดก่อนพ่อให้7
ผัดไปซื้อ ล่างมันขึ้นบน
ค่ะ
มันบ่ซื้อหลายตัวเด้เฮา
แมนแมนโอ้
ก็ใช่ครับสวัสดีครับ
น่าติดตามอีหลีเด้
สวัสดีสวัสดีลูก
พ่อพิชัยอีกเนาะครับเนาะ
อ เลขเพิ่น
มาติดตามมานี่มัน
พ่อพี่ชัย
งวดก่อนมา7เป็นบ่ ลูกเลยเอา2กับ4ปรากฏว่าเขาเลยซื้อ47หลาย72มาคุยกันอยู่งวดนี้มาเบิ่ง
47 74ให้มันถือให้มันออกมันก็ได้หลายน่ะเนาะตัวละ 20,000 30,000 มันไปบ่ออก72 แต่นี่มันเห็นเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
มันจับบ่ถือ มันบ่จับหลายโต
งวดนี้เลขวิ่งเนี่ย
ก็ตัวเก่าแล้วเนาะ
ท่านใดๆน้ำอยู่ดิ
เขาก็วิ่ง7เด้บนเขาก็วิ่ง7
งวดนี้บ่
เออคือเก่าตัว
งวดนี้
มันก็ได้คือเก่าเนาะ
อ้าว
นะกับมันก็เป็นศูนย์นั่นโอ้เลขเก้าล่างเนาะ ตะกี้มันก็เก้าเฮาเฮ็ดมันก็ได้เก้าบ่มันก็มาออกจังซั่น
แม่นแม่นค่ะ
เฮาก็เอาตัวเก่ามาตั้งมันก็ได้ตัวเก่าตัวเลข
ค่ะ โอ้
บาดนี้เลขบนเนี่ยมันสิเข้าล่างนี่พ่อว่าเด้นี่ ห้อยแล้วมันบ่มันเป็นศูนย์อยู่กลางหมู่ มันเป็น 03กับ70นี่
ค่ะ งวดนี้
เขียนเน้นนี่เขียนเน้นให้ไหมเด้อพ่อ
ว้ายเขาก็เรียกลูกพอดีล้วนแล้ว
เขียนให้อีก
เขียนเน้นให้
เขียนหยัง
วิ่งบนตัวใดก่อนเขียนให้พ่อเขียนให้ลายมือพ่อแล้วเนาะ
อันนึงก็7อันนึงก็3
FC ค่อยมั่นใจ
เนี่ยลายมือความล่ะ
เขียนให้มันเบิ่งออกเลยเด้อพ่อ
โอ้ยตัวหนังสือพ่องามคือหยังนี่ดิ
บ่ งามบ้า
แม่นบ่
เอ้ยลองเบิ่งเสร็จแล้วพุ่นน่ะเบิ่ง
เอาบนบ่
กะบน
นั่น
บน
ตัวเป็นไงเนี่ยพ่อ
บ่ใหญ่ละเอาทำนี่ละ
หน่อยที่จังผู้คนให้เถอะติ
มันเฮ็ดเอา
เอาตัวเก่า
โอ้ยตัวเก่าก็สร้างหัวมาแล้วมันบ่กล้าออกซื้อนกเด็ก
ค่ะ
อืม
647 เลย
เขา เอาตัวร่องนำซะเนาะ
ค่ะ สามอย่างแล้วมันนี่โอ้ยเข้ากันแล้วงวดนี้เว้ยหลายสำนัก
36
ตำนั้นก็สร้างแล้วเขาบ่แนวเฮาดิแล้วก็
เอา
โอ้ยเฮามันเนี่ยอยู่แล้วเฮามันเนี่ยอยู่แล้ว
ว้า 36
ใส่สิไปเนี่ยซะมันพ่อพี่ไส้
47 กับ36โอ้เลขสามตัวบอกว่า46 47
เออ ตัวนี้เลข3ตัวเขาเรียน2ตัวนี่ก็ไปก็
ค่ะ
ครับผม
มาเอา
ตัดเลนแล้วเนาะ
บ่แม่นตัวทำตัวความนะครับ FC เบิ่งนะครับ
โอ้ เอา
ตัวนี้มัน70
ล่าง 03
มีไล่
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะก็อยากให้เจ้าเขียนตัวนี้ล่ะ
70
ตัวนั้นมันเป็น32
กัน
บ่กันแล้ว
32
ให้นักตัวนี้
นัก
นัก 03
ขีดถึก
เอานักเอา
03
ปากกาสีแดงเขียนไว้
03บ่พอนำรถสันเฮา ซื้อตามนี้ก็ถือแล้วล่ะ
นี่เด้อ ตัวนี้ตัวร่อง
ค่ะ
มันเป็นจังซี่ศูนย์ซึ่งอันนี้มาเบิ่งเฮ็ดเอาอย่ามาถามหารุ่นเอาสิบอกเฮ็ด
วิ่ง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 
เอากระดาษไม้เนาะเฮ็ดเนาะ
วิ่ง 3
หารุ่นเฮ็ดเอาซั่นเนาะว่า
เขียนแน่เขียนแน่
บ่เขียนเอา
วิ่ง3
กระดาษ
เอากระดาษมาเฮ็ดมันเลข
โอ้เฮ็ดให้เบิ่ง
เอาในหันกันเลยพ่อ
กัน
เอาดินี่
เลขมันมาเป็นลางเฮ็ดจังนี้บ่ได้เพราะว่าเฮ็ดมันบ่ได้
ครับผม
ว่าเขาทั้งหมดถือทั้งบนทั้งล่างไม่เท่ากัน
อ่ะเขียนแค่หันรอบไปหัน
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาอย่ามาทายดูแล้วยังบอก
ครับผม
ว้ายบ่ไทยเนี่ยคน
เขา
<laughs>
ดังเนาะเรียกมันเขา
อัดไว้เฮาบ่ได้เงิน
โอ
บอก
มัน้นึงเห็นบ่ 09 06 07ก่อนได้เบิดมาขอซื้อมันได้
ย่านเขาอั้น
อีนึงให้ 3,000 อีนึงก็ให้เท่านั้นก็ได้ 8,000 ขอรอ
โอ้ถือ
ครับผม
นี่สิเขียนสูตรให้เบิ่ง
8,000
สูตรเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
ให้วิทย์เอาสิ
เอาให้พี่น้อง FC ไปเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องนะเอา
เบิ่งมาเด้อ
เบิ่งสูตรกันก่อน
เอามันออกแล้วตกท้ายมาตั้งหลัก
ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้2 3 4
ครับผม
โอ้ยสิเฮ็ดเอาดอกสันนะ ขอสันเด้อกระดาษแผ่นนี้ เขาดีคักว่าสั่นนี่
นี่เฮ็ดจังซี่จังซี่
โอ้
โอ้ครับได้ศูนย์
เฮาตัวนี้เฮาตัวนี้
ตัวสุดท้ายมั้งครับ
ตัวนี้กลม
ศูนย์ตัวกลาง
ตัวกลาง
03 07 เนี่ยที่เราเขียนใน
โอ้ตัวกลาง
นี่บ้านนี่ตัวนี้มันเป็นบทมันเป็นลางตัวนี้เด้อ
ห้อง
ครับผม
ตัวนี้เป็นบน
อืม
ลางมันได้คือเก่าก็เฮ็ดคือเก่า
ครับเอา
เห็นว่าถ้ามันออกกันงวดมันได้หยังฮู้จัง
เก้าคือเก้า
มันได้บ่ตะกี้ก็เขียนที่
เก้าเก้า
เก่าคือเก่านั่นล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้
อันนี้ก็
ค่ะ
โอ้มันนี่กับ 909เอาเก้ามาตั้งให้เรา
09
เก่าเก่าแต่ว่าเรื่องขังละ3ตัวเป็นเลข9ตัวอยู่นี่
ครับผม
อืมคือกัน
คือกันเบิดเฮ็ดคือกันจังซี่ล่ะ เฮ็ดจังซี่ล่ะซุ่มย่านอยู่ก็ย่านจังซี่ล่ะแต่ว่าเฮา นี่
อืม
บ่อยู่นี่มันมีทุกตัวแต่ว่าให้จับออก
เฮาจับตัวนี้มื้อนี้หันแม่นบ่
แม่นค่ะ
เลขล่างเฮาจับตัวนี้จับตัวนี้จับตัวนี้มันมาเข้าตัวนี้ตัวเฮาบ่คิดพ้อมันยังมาเด้
ตัวทั้งหน้า
นี่ตัว09
ค่ะ
บ้านเฮาเน้นแบบใดบ้านเฮาเน้นตัวนี้นี่
เนี่ย
ตัวบนนี่เลขบนนี่มันมาเป็นเลขล่างนี่มันจะมาเป็นเลขล่างบัดนี้
เตี้ยตัวกลาง
เลขล่างตัวนี้มันจะเป็นเลขบนเป็นตัวเดียวขอรอนี่
ก็คือ
407
ล่าง 7ล่างวิ่ง7บนวิ่ง3แต่ว่า
เลขสี่
แต่ว่า
0มันจะมาบนมาล่าง
มันถิ่มบ่ได้ดินี่ เห็นบ่
07 โอ้
เออ
นี่
มันส้น
มันถิ่มบ่ได้มันส้นกันอยู่นี่มันส้นกันอยู่นี่
ว้าย
ส้น07
มันบนล่างนี่ดิ
0770 เนี่ยให้ผมงวด
แล้วบทตัวออกตอนนั้นเนี่ย
แม่นอยู่
สุดนี่บอกเลยว่า
บ่ตัวใดออกตัวนั้น
อีหลี
นี่เอาพี่น้อง FC
เก่งเหล็กเราเก่ง
มันเด่นตัวใดมันสิออกตัวนั้น
แม่น
ตัวนี้อยู่กลางตัวนั้นตัวที่
แถวกลางนี่เรียนได้มันบ่พอนี่
จับตัวนี้เป็นหลัก
เอาบอก7เป็นหลัก
เจ็ดเป็นเลขวิ่ง
บางหนึ่งเขาจับ7เป็นหลักมันนั่ง
ค่ะ
74 เขาเด่น 74 47ตัวนี้แน่นอนว่าเท่านั้นเจ็ด
เข้ามาจับ 74เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ของมันนั่น
ผม
มันบอก 72
เขามาเล่นบนเขามาเล่นล่างนี่ตัวนี้นี่ตัว07 06 09ตัวนี้เป็นตัวร่องนี่เขาอั้นเนี่ยเบิด
ค่ะ อันนั้นบนวิ่ง0ค่ะ
บางหนึ่ง
บนวิ่งเจ็ด
บนวิ่ง7สนุกนึงล่างวิ่ง 0เมื่อนี้ก็
งวดนี้เด็
ตัวล่างนี่วิ่ง3ตัวบนนี่วิ่ง7ที่เขา
อ๋อ
นะ
อืมโอเคบัด
เฮ็ดเอา
เอาเฮ็ดเอา
เฮ็ดเอาฮะรุ่น
ก็สามารถซื้อบนซื้อล่างได้
ก็แนมไปแนมไปมันเข้ากับพิจารณาตัวบาด
เอาครับพี่น้อง FC พอพี่ชัยเน้นแล้วเอาดามมา
คันเฮ็ดเอาคนก็บ่เชื่อ
โอ้ซื้อแล้วพอพี่ใส่
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอาก็ยังบอกอยู่
คนบ่เชื่อพ่อคันบ่ได้ทายพ่อ
บ้านนี้จะไปถ่ายเด้เขาเฮ็ดได้แล้วถ้าตัว
บ่
นะ
อื่นถ่ายตัวบ่แม่นนี่เขาแต่ของเสียวจะเกิน
เด้ คัน
มันบอก
ซื้อยากเนาะพ่อเนาะ
เอามันยากที่ตลอดนี่งวด03 นี่ไปซื้อเสียบ่ได้
บ่เห็นหน้าพ่อ
แม่นบอกค่ะ
กับ
ได้ล่างเพิ่นออกบน
ครับผม
เขายกความบ่ได้ตายซึ่งเขาขายเขาอัดไว้
อืม
ค่ะ
เขาไปลงเอาบ้าน
เอาแตะเลขพอยานรถ
ครับ
โอ้ยเขาเอาเขาไปลงเอาเนาะ
โอ้เขาลงเอา
เขาลงเอาถึงขั้นเอาแล้วเขาจังให้ผู้อื่น
ครับ
ค่ะ
เขาจะปั้นให้ดอกเขาว่าออกมาเขาถือผู้ละแสนสองแสน
<laughs>
บาดเจ้าของเด็กไร
เขาบ่ได้เดี๋ยวเขาบ่ให้
บ่ปันจ้อย
เขาบ่ขาย
ปั่นอยู่ได้ 88,000
งวดหาสองบ่ได้จักบาท
บ่
พากันแล้วตัว
เขาเต็มแม่บัดงวดหาสอง
อืมครับผม
อย่าเก่งคนว่าอย่าเก่งไรยังสั่นแล้ว
มันบ่เก่ง
เรียกมันเก่ง
ตะกี้มันซื้อได้เพราะตอนเขามาหากันนี่ไทยแล้ว
ครับ
มือสิก็ได้เนาะ
เขาเอาเลยตีมาแต่เขาลง
นี่มากันหมู่นี่มื้อใดมากันมันได้ได้นั่ง
98เนี่ย
นี่กัน
98 เอา
เออ 98
ครับผม
ก้อนหมูเลย
ผู้เที่ยวมาในไทยนั่น
เอาไปไหนถึง
ฮะ
อั้นน้ำนั่นแม่นบ่
ก็ไปเอากันหมู่นี่เนาะ
เออ98เออ
เอากันหมู่03 บ่ให้กลับพร้อม
เอา ครับผม
ไม่ให้กลับ
บ่งวดมัน03บ่ให้กลับพร้อม
ค่ะ
ให้ซื้อ03ตัวเดียวบนล่างเด้อ
เอาครับพี่น้อง FC ครับผม
ตัวเดียวบนล่างเอาเดสกาไปซื้อน้ำเพิ่นอีก
ให้ซื้อบนล่างนะพ่อเนาะบ่ให้กลับตรงๆเลยนะพ่อเนาะ
เอาเขียนตัวใหญ่ๆ
ครับก็เป็นเลข
ตรงๆกัน
งามๆ
สูตรเลขสูตร
เลย
เขียนเอาเขียนเอา
พ่อวิชัยนะครับเลขสูตรเรา
ซ้ำซ้ำเขียนซ้ำเนี่ย
การเซ็นซ้ำบ่
ไปแท่งลงหมุน
FC อยาก
ก็ยังว่าไปหา
FC เห็นอยู่มั้ง
ก็แคปเอาไว้ครับสูตรนี้
เห็นอยู่เห็นอยู่
อาจารย์หมู่ใดแห
อยากเอาไปเฮ็ดลองเบิ่ง
มัน
น่
ก็เอาไว้เฮ็ด
งามอีกอย่างนึง
ให้มันแหน่
เอาทีละลายมือพ่อรถ
ไปเฮ็ดเอง
ได้
แน่นอน
ก็ได้ครับ
มือพอนะ
ครับผม FC เรา
เอามันแน่
แคปสูตร
จะบ่
เอาใส่ห้อยนั่น
ไว้นะครับ
มั่นใจ
พอ
ล่างเน้น03นะ FC
ครับผม
กับ70
เดี๋ยวนั้นมาบ่มองไปหามาจังดิ เดี๋ยวมาถามกันเบิ่งนะ
เอา03เป็นเลขที่สวยงาม
มองหันอะไรเนี่ยสิเอามาใส่กันนะ มันเขาหลายตัวเขาตัดเอา
ค่ะ
แต่ว่าพอให้เน้นล่างเด้อพี่น้อง
ตัดออกเลย
FC
มันเขา10ตัว20ตัวก็สร้างเขาตัดเอา
03
ค่ะ
สูตรเนาะ
แต่ว่าบนนี่
นี่ครับสูตรของพ่อวิชัยครับ
36กับ46
อันนี้สูตรล่างอันนี้สูตรบนนะครับนี่
ครับ
อยากเอาไปเฮ็ดสูตรไปเฮียนสูตรก็เอาไปลองเบิ่งนะครับเด้อเฮ็ด
เอาไปเฮ็ดเอา
แม่น
พอวิชัย
อ่ะ
มันไม่ค่ายหรอก
เราบ่แพงครับสูตร
มีไข่
บ่มีค่ายมีแต่ค่ากาแฟ
บ่มีใคร
เรื่องกาแฟกับหลอ
มา
โอ้ย
กับโซดาไฟเนาะพ่อเนาะ
นำเนี่ย
มันไปซื้อแล้วไปขอเอามันไปขอเมียไว้
เอากาไว้บาดนีสิปิดคลิปแล้ว
ให้เท่านั้นเท่านี้
กาไว้บาดนีกาแฟก็ไปกินอยู่หัน
มันเบื่อเลยโทษทั้งหมด
อยู่นะ เอาไปส่งทั้งหมดน้ำ
เอาพี่น้องซี่ครับผม
เอา
พ่อพิชัย
นี่แล้วก็เขาก็เห็นหน้าเนาะ
ค่ะ
เน้นให้แล้วพี่น้องเน้นให้แล้ว
เป็นไงว่า เพิ่นบอกแล้ว
อ่ะเอาไปกันพี่น้อง
ซุ่มเลยก็เขาไปซื้อ
เน้นบน วิ่ง7ล่างวิ่ง3บนพ่อจับคู่ให้เอาเลข6เป็นหลักร้อยคือ4 6 4 7นะครับกับ36นะครับส่วนล่างพ่อให้เน้น03เน้นแข็งๆเลยพี่น้องแต่ว่า
03กับ70น้องงาม
ให้มา 3คู่03 70 32แต่ว่าเน้นหนักบนล่างรถพ่อบอก30เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
มันจังว่า
03 ค่ะ
เอา 03
ค่ะ
มันจังว่าเสียเงิน
เอาตามนี้แหละค่ะท่านผู้ชมแค
ครับเขาจะใช้กัน
ล่าง
ปหน้า
พ่อมั่นใจเนาะ
เอาล่างเอาบนเอา
จอไว้เอาขอบคุณ
กดไลค์กด
ครับผม
พ่อ
แชร์นะครับเนาะ
ครับการแคปหน้าจอไว้นะครับ
แต่ว่าผู้เฮ็ดเนี่ยล่างมันล่างบนบนดิ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม
ครับผม
สำหรับเลข
ร้านแตกกับ
พ่อ
เอา
พ่อพี่ชัย
วิชัย
เอาหันไปน้ำ
ครับ
ล้านแปด
พูดจังหน่อยพ่อบัดนี้
ขอบคุณหลายๆพ่อ
ออกไปได้ก็
ครับ
ถือข้างเกิน